สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่ 6 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม ก็นั่นแหละมีทั้งหมด 2 ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะ 2 ดาวโจนส์เนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็ดูให้กันด้วยนะครับผม เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม
แนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ 6 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็เข้าแค่ดาวโจนส์เดียวเนาะเป็นดาวโจนส์ ปกตินะ ดาวโจนส์ V นะ VIP นะ 22934 นะ ได้ 7 8 9 9 มาอยู่นะ แต่ว่าสูตรตัวเจาะเนี่ยไม่มี 2เลย เสียดาย ไม่มีเลข 2 มาเลยสูตรตัวเด่นเลข 9 นะ มาเลข 9 ในส่วนของดาวโจนส์ปกติ 12906 นะ เข้าตัวรองนะ เข้า 6 นะ 0 นะ 06 นะ 5 6 7 นะผมเอา6กับผมเอา 5 กับ 7 นะ ตัวเด่นไม่มาเลย 5 กับ 7 นี่มาเข้าตัวรองเป็นเลข 6 สูตรตัวเจาะ 0 นะ 0 มา ได้ 06 อยู่นะ มาตามลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์แรกดาวโจนส์ VIP นะ 2 3 แล้วก็ 1 นะ 2 3 1 นะ สูตรตัวเด่นนะ สูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะครับได้ 4 5 9 7 8 4 5 9 7 8 นะครับ เป็นสูตรตัวเจาะ เอาอะไรดี 2 มา 2 กับ 3 มา 2 กับ 3 เนาะ เน้นที่ 4 5 9 นะครับนะ ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิม หุ้นดาวโจนส์ VIP ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกติ มั่นใจนะตัวเด่นนะ แต่ว่าตัวจอนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าสูตรตัวเด่นนี่มาแน่นอน 1 2 3 เนี่ย สูตรตัวเด่นนะ สูตรตัวเจาะนะครับ สูตรตัวเจาะนี่ได้ 5 6 7 นะ 5 6 7 4 แล้วก็ 0 นะ 5 6 7 4 0 นะครับ เอา 1 กับ 2 เนาะ พี่ๆเอา 1 กับ 2 มาจับคู่กับ 5 6 7 ได้เลยนะ สำหรับแนวทางนะครับหุ้นดาวโจนส์ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ